แคบหมูไร้มันต่างแดนจ้า เดี๋ยวยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งจ้า กรอบมากเลยค่ะ แซบนัวร์ครัวยายติ๋ม สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะแดดดีจ้า ยายติ๋มจะมาทำแคบหมูไร้มันนะคะ ทำไว้กินเองค่ะ อยู่ต่างแดนหาซื้อไม่ได้ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรของยายอ๋อเด้อจ้ะพี่น้อง สูตรยายออ ยายออคือใคร ยายออคือแม่ย่าของยายติ๋มนะคะ แม่ย่าคนญวนจ้า หรือคนเวียดนามนั่นเองนะคะ ไปอยู่เป็นลูกใภ้เพิ่นโลด มีวิชาหลายอย่างจ้ะพี่น้อง เกี่ยวกับหมูหมูนี่ เพราะว่าเพิ่นมีเขียงหมูนะพี่น้อง เฮาก็เลยได้วิชานำเพิ่นมาหลายอย่าง วันนี้เราก็จะมาทำแคบหมูไร้มันกันนะคะ ยายติ๋มใส่น้ำร้อนเด้อจ้ะพี่น้อง ต้มน้ำก่อนจ้า ระวังนะคะ ทำกับน้ำร้อนอันตรายค่ะ เปิดไฟ ใส่เกลือจ้าพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วเราก็เอาหนังหมูเราที่เราล้างทำความสะอาดมาต้มเลยจ้า ต้มกะว่ามันสุกแล้วเราก็เอาปิดไฟด้วยจ้ะพี่น้อง ให้มันสุกประมาณสัก 25 ถึง 30 นาทีนะคะ ยายติ๋มเฮ็ดแค่สองแพ็คพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดหลาย ทำแค่พอหายอยากนะคะ เห็นแดดมันดีนะพี่น้อง เพื่อมันสิได้ตากได้แห้งแน่ สิเอาไปตากในกรีนเฮาส์จ้ะ ปกติยายติ๋มเฮ็ดบ่มีแดด ยายติ๋มก็สิเอาเข้าเตาอบจ้ะพี่น้อง เข้าเตาอบนี่ก็ใช้เวลาหลายอยู่จ้ะ 4-5 ชั่วโมงพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย จั่งแห้ง ต้มนี่เฮาก็ใส่เกลือ ถ้าผู้ใดกะบ่ได้ก็ประมาณช้อนหนึ่งเด้อจ้ะ เกลือ 1 ช้อน น้ำส้มสายชูช้อนหนึ่ง หรือว่าจะใส่ช้อนกว่าๆ ก็ได้ น้ำส้มสายชูเกลืออย่างนี้ ถ้าใครทำเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ช้อนหนึ่งถึงช้อนครึ่งนะคะ เมื่อกี้ยายติ๋มเทจวกลงเลย ยายติ๋มบ่ได้ตวง แต่ว่ากะประมาณนั้นล่ะจ้ะ อยู่กับแม่ย่ายายติ๋มแฮ่งใส่กำมือเลย เทถิ่มพึกถิ่มพึกลง น้ำส้มก็เป็นแกลลอน เทอาลง เพราะว่าเฮ็ดขายเนาะ มันเฮ็ดหลาย อันนี้เฮาเฮ็ดกิน สมัยก่อนก็ขายถุงละ 5 บาท แคบหมู ส่งร้านส้มตำถุงละ 4 บาท เขาก็เอาไปขาย 5 บาท ถ้าผู้ใดอยู่แถวท่าอุเทน คงจะฮู้จักอยู่ดอก ยายอ๋อพี่น้อง ยายอ๋อที่แกขายเลือดแปลง ขายหมูที่ตลาดท่าอุเทนนะคะ แต่ตอนนี้บ่ฮู้ว่าลาวยังอยู่อยู่บ่ ลาวคงสิเหลือแต่ลูกแต่หลานแล้วละ เพราะว่ายายติ๋มกะออกจากลาวมาหลายปีละ 20 กว่าปีละ 25 ปีละพี่น้องเอ้ย ออกมาจากลาว สังเกตหนังหมูเฮาสุกมันก็จะเป็นใสๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ใสๆ มันก็จะอ่อนๆ นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ อีกสักครู่ก็จะได้ค่ะ เฮาก็พักไว้ กะว่ามันเย็นแล้วเฮาก็มาหั่นจ้า หั่นตามที่ต้องการนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ที่เฮาต้ม เฮาใส่เกลือ ใส่น้ำส้มสายชูนี่ บ่ให้มันมีกลิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง ให้มันดับกลิ่น แล้วก็กรอบจ้ะ กรอบ บ่ให้มันเหม็นน่ะนะพี่น้อง บ่ให้มันเหม็น อันเหม็นสาบแหม เฮาใส่น้ำส้มสายชูใส่เกลือ หั่นเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง แคบหมูของเฮา เอาไปตากได้เลยจ้า ตากแล้วนะคะ ได้สามถาดพี่น้องเอ้ย บัดยามมันแห้งเฮาจั่งสิเอาไปทอดจ้ะพี่น้อง รอให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปทอด แคบหมูไร้มันค่ะ ตากในกรีนเฮาส์มันก็สิฮ้อนพี่น้อง อากาศอบอ้าวนะคะในนี้ เพราะว่ามันเป็นห้องกระจกค่ะ ถ้าตากข้างนอกธรรมดามันจะแห้งช้านะคะ ในนี้มันร้อนอบอ้าว มันก็จะแห้งเร็วกว่าปกติค่ะ พี่น้อง แคบหมูที่เฮาตากก็ได้แล้วจ้า หนึ่งแดดนะคะ ยายติ๋มตาก 1 วันค่ะ แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปทอดจ้า หนึ่งแดดนะคะ ตากแค่นี้พอค่ะพี่น้องค่ะ แต่ถ้าใครมีเวลาตากแห้งกว่านี้ก็ได้นะคะ สองแพ็คก็ได้หลายอยู่จ้าพี่น้อง แคบหมูเฮา หนังหมูเฮา เฮาก็มาเริ่มกันเลยจ้า ตั้งกระทะเอาน้ำมันใส่ เปิดไฟจ้า ตอนแรกเฮาก็เปิดแฮงซะก่อนจ้าพี่น้อง ไฟแฮง ไฟแรงก่อนนะคะ ยายติ๋มสิเฮ็ดครึ่งหนึ่งจ้า บ่เฮ็ดหลาย บ่เฮ็ดเบิด เดี๋ยวจะกินบ่เบิด เฮาก็เอาหนังหมูเฮาลงเลยจ้า ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ยายติ๋มบ่ได้ใส่ถุงมือจ้า เฮ็ดบ่เบิดพี่น้อง เหลือส่ำนี้ยายติ๋มสิเอาไว้เฮ็ดกินเทื่อหน้าจ้า มันขึ้นนี่ก็ได้หลายอยู่เด้อจ้านี่พี่น้อง สูตรยายอ๋อบ่คือของคนอื่นเด้อจ้า มาดูพร้อมๆ กันนะคะ สูตรยายอ๋อทอดสองกระทะเด้อจ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยจ้า เปิดตัวดูดก่อนเด้อจ้า พี่น้อง หม้อนี่ หม้อแรกของเฮานี่ เปิดไฟค่อยๆ เด้อจ้า ค่อยที่สุดเด้อจ้า หม้อนี่ แล้วเฮาก็สิมาทอดหม้อนี่จ้า ไฟแฮงเด้อจ้าพี่น้อง หม้อนี่ หม้อนี่ ไฟค่อยจ้า ค่อยที่สุดเลย สูตรนี้ไม่เหมือนของคนอื่นนะคะ ของคนอื่นเขาจะทอดแล้วเขาก็จะแช่น้ำมัน แต่อันนี้เราไม่แช่น้ำมันค่ะ เอาแล้วนะคะ เป็นไดค่ะ มักบ่ค่ะ สูตรนี้ ถ้าผู้ใดมักก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee, yeah. Got no makeup.
ไฟแฮงหลาย เฮาก็ผ่อนไฟลงอีกหน่อยจ้ะพี่น้อง ถ้ามันแฮงหลายนะ ยายติ๋มสิผ่อนไฟลงอีกนิดนึงจ้ะ เป็นหยังยายติ๋มคือเฮ็ดสองหม้อ ว่าติมันง่ายนะพี่น้อง แคบหมูไร้มันของเราก็ทำเสร็จแล้วค่ะ ทอดเสร็จแล้วนะคะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า พี่น้อง ยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งเด้อจ้า เอาชิ้นไหนดีคะ ชิ้นนี้เนาะ กรอบแซ่บ เดี๋ยวเอาชิ้นนี้อีก แซ่บพี่น้อง <laughs> กรอบ เดี๋ยวก็สิไปกินกับส้มตำจ้า นี่จ้ะพี่น้อง แต่ก่อนยายติ๋มเฮ็ดส่งขายแบบนี้ล่ะจ้า พวงหนึ่งมี 10 ถุง ส่ง 40 บาท เขาเจ้าก็ไปขาย ถุงละ 5 ร้านตำบักหุ่ง ส่งร้านตำบักหุ่งจ้า อยู่กับแม่ย่า อยู่กับยายออนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปแคบหมูไร้มัน ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย